Morning นะคะทุกคน จะให้ดูขณะนี้เป็นเวลา 5:36 นาที แล้วทุกคนมองไปไกลๆนะ คือแดดมันออกแล้วอะ สว่างมาก ดูดิ ข้างบนคือสะท้อนคือแสงแดดแล้วอะ คือถ้าเราอยู่อีกฝั่งของตึกก็คือมีแดดแล้ว สวัสดีเช้าวันที่ 4 นะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่บนบานาฮิล ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 7:30 แต่ก็คือแบบเหมือนสายแล้วอะ <laughs> ประมาณนั้น เพราะว่าที่นี่สว่างตั้งแต่ตี 5ก็คือสว่างแดดออกแล้ว เดี๋ยวตอนเช้านะคะ เราจะไปกินอาหารเช้าก่อนที่ห้องอาหารของ Mercure เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันนะครับ ใช่ไหมครับ
จ๋า
ใช่ไหมครับ กินข้าวไหม กินข้าวค่ะ อาหารเช้าก็คืออยู่ตรง reception ที่เราเช็คอินเลยนะ หรือว่าที่เดิมที่เรากินบุฟเฟ่ตอนเมื่อคืนอะนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีความวุ่นวายนิดหน่อย คนเยอะมาก ขนาดแบบยังไม่8 โมงนะ แต่แบบคนมาเยอะมาก แล้วก็แบบมีความวุ่นวาย เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่ง ตอนนี้เราก็มานั่งกินอาหารเช้านะคะ เป็นอาหารเช้าของโรงแรม Mercure จะบอกว่าอาหารเยอะนะ แต่ว่าคนเยอะเหมือนกันกว่าจะได้กินแต่ละอย่างที่แบบต้องทำใหม่ๆสดๆอะอย่างเฝอ
อร่อยด้วย
อย่างออมเล็ตอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องรอคิวพักนึงเลยอะคือถ้าไม่รอคิวก็อดกิน บางทีแบบจานชามแก้วเขายังแบบวางไม่ทันเลยอะเพราะคนเยอะ
เราอยู่ที่โรงแรม Mercure นะคะมากินอาหารกันที่โรงแรม Mercure ค่ะ
มีอะไรอร่อย
เยอะเกิด
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารเช้านะคะ ว่าที่นี่มีอาหารเช้าจะมีอะไรบ้าง แต่ก็เยอะอยู่นะหลายอย่างอยู่ เรากินอิ่มแล้วแหละ เราก็เลยจะมาเดินรีวิวให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องอาหารเช้า คนเยอะแต่อันนี้คนเริ่มหมดแล้ว
สนามเด็กเล่นอยู่
ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะคะ คนก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะ แต่ก็เริ่มเยอะแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่บานาฮิลค่ะ
เย้สวยไหมคะ สวยมากเลย
โอ้ไปถ่ายกังหันโน่นเดินลงไปดูตรงนู้น
นี่ปะ
ก็จะหลับไปที่เรียบร้อย โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่บานาฮิลนะคะ
อ้าว
แล้วฉันก็
นี่เราเดินมาข้างหลังอะทุกคน ตอนเนี้ยเขามันกำลังเหมือนกำลังจะสร้าง อะไรเพิ่มเยอะเลยอะแบบจากเดิมที่เยอะอยู่แล้วคือกำลังจะสร้างอีกซึ่งมันเยอะมาก แล้วก็เนี่ยมีแบบสร้างมือขึ้นมาอีกแล้วอะ นี่อันนี้เป็นมือนะคะเขาแบบกำลังสร้างใหม่อะอยู่ข้างหลัง
เขาเขียนว่าโบเซน
อ๋อ เออ ใช่ เขียนว่า Frozen
แปลว่า น้ำแข็ง
อันนี้นะคะก็จะไปบ้านผีสิงกันค่ะเดี๋ยวเรายังก็ไม่รู้ว่าฉันจะกลัวไหมอ่ะ จะบอกแล้ว
ไม่กลัวหรอกเก่งใช่ไหม
ใช่ แต่มันน่าจะตกใจนะ จริงๆมันน่าจะตกใจมากเลย
ตอนนี้เริ่มสายนะคะ ทัวร์เริ่มมากันแบบเต็มเลยอะ เมื่อกี้คือจากโล่งๆ คือตอนนี้คนเริ่มแน่นแล้วอะ จะให้ดูวิถีคนมีลูกอ่อนนะคะ เวลามาเที่ยวมันก็จะประมาณเนี้ย <laughs> มีความแบบทุลักทุเลมาก วิถีคนมีลูกอ่อน นี่เราเดินย้อนกลับเข้ามาจะมาเล่นอันนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเด็กต่ำกว่า120อดเล่นเราก็เลยอดเล่นเลยเพราะว่าน้องเชิญนั่งไม่ได้ นี่มีไอ้ข้างหลังด้วยนะแต่ว่าเราไม่กล้าเล่นนะเรากลัวแบบเล่นแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนไม่ไหวแล้ว ของเล่นที่นี่ก็คือได้เล่นฟรีหมดเลยนะไม่เสียตังค์เลยเพราะว่าเหมือนเราซื้อค่าเข้าค่ากระเช้าแล้วก็คือขึ้นมาก็คือฟรีทุกอย่างเลยใครอยากเล่นอะไรก็คือเล่นได้เลย
เลยอะ
น้องเชอไปดูอะไรมาคะทำไมน้ำตาไหลเลยไปดูอะไรมา
หนังสามมิติหนังผี
เป็นหนังผีเหรอร้องไห้เลยเหรอ
น่ากลัว
กลัวเลยเหรอ
มันบินเข้ามาใกล้ๆมันมา
อะไรนะ
ถ้าดูไดโนเสาร์น่าจะดีกว่าแต่ว่า
ใกล้ๆ
ดูเป็นสามมิติมาใกล้ๆอ๋อแล้วแค่แป๊บเดียวเนี่ยเหรอสาย
มันยังไม่ใช่เวลาไง10 โมงกว่า ยังไม่จบ
อ๋อนี่เดินออกมาก่อน
เดินออกมาก่อน
อ๋อยังไม่จบด้วย
แถมหาทางออกไม่เจอด้วย
อ้าว
เพราะว่ามันเป็นภาพหมดเลยแล้วก็ ประตูมันปิดหมดไง
เอาสวยแล้วถ้าเกิดเอาไม่ออกถ้าออกมาไม่ได้ทำไงเนี่ย หืม
บ้าบ้าบ้า
ตอนนี้เกือบจะ10 โมงแล้วนะคะ พักที่นี่เช็คอินเร็วนะเขาให้เช็คอิน10 โมงครึ่งเดี๋ยวเราต้องเก็บของ แล้วเดี๋ยวเอากระเป๋าไปฝาก ที่ reception ข้างนอกแล้วก็ จะไปเที่ยวต่อก็ค่อยไปเดินเที่ยวต่อแต่ว่าต้องเช็คอินก่อน ตอนนี้เราก็ขนของนะคะออกมาจากห้องแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์ก่อนแล้วก็ฝากกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเดินเที่ยวถ่ายรูปอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปที่ดานังนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปนอนดานังอีกหนึ่งคืน หนักไหมคะ
ไม่หนัก
ไม่หนักค่ะ นี่เราก็มาเช็คเอาท์นะคะที่ตอน เมื่อเช้าเลยแล้วเราก็ เอากระเป๋ามาฝากนะคะตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ออกไปเที่ยวได้ ฝากกระเป๋าแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยว
โบสถ์เปิดแล้ว
ในเมืองอ๋อมีเปิดด้วยเหรอแล้วข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ดูเบิด ก็โบสถ์เหรอ
เป็นโบสถ์จริงๆอ่ะเหรอ
เออก็น่าจะ
เดี๋ยวเราเดินเที่ยวในเมืองกันนะคะ
เนี่ย
อันนี้ค่ะเมื่อคืนที่เขากำลังตกแต่งแบบ จัดต้นไม้อยู่เมื่อคืนนะพอตอนเช้ามาก็คือแบบสวยงามเลยอ่ะเนี่ยเขาทำกันกลางคืนอ่ะ อันนี้ตรงลานเบียร์กลางวันนะคะเมื่อคืนที่เรามาแล้วรอบหนึ่ง อ๋อกลางวันเขาก็มีโชว์แบบว่าร้องเพลง เป็นแบบดนตรีสดเหมือนกัน เพลงมันมาก อันนี้เป็นร้าน Starbucks นะคะ อยู่บนเขา บานาฮิล อันนี้เราเข้ามาใน Starbucks นะคะ ที่บานาฮิล ข้างนอกดูใหญ่มากแต่ข้างในก็คือแบบเล็กมาก เราสั่งเป็นชาเขียวปั่นไป เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไง นี่เราได้มาแล้วนะคะ Starbucks เป็น ชาเขียวปั่น แก้วละ 110,000 ดองนะคะ ตกเป็นเงินไทยประมาณ 170บาท
ดองคืออะไร
มีวิปครีมข้างบนด้วยราคาเท่าๆเมืองไทยเลยนะ
คือเงินพม่าไอ้เงินเวียดนามลูก
อ๋อ
bye bye บานาฮิลนะคะ ตอนนี้เราไปเอากระเป๋าออกมาแล้ว ตอนนี้ 11 โมงกว่าๆ แก๊งของเราช่วยกันลากกระเป๋า เดี๋ยวเราจะไปลงกระเช้า แล้วก็ลงไปข้างล่างกัน ดูดิคนก็คือกำลังแบบ หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเลย นี่จะบอกว่าคนรอขึ้นกระเช้าคือแบบเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยค่ะ คนกำลังแบบจะไปขึ้นกระเช้าไปข้างบน ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวจะนั่งลงไปข้างล่างนะคะ จะไปเมืองดานังค่ะ นี่ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวกระเช้ากำลังจะออกตัว
ไม่ต้องจับเลยก็ได้
ไม่ต้องจับเลยก็ได้เหรอ
เฮ้ยมันลงเหวเลยนะลูก
โอ้ อันนี้น่ากลัวนะ ไม่กลัวเหรอ
มองหันไปมองหันไปมองแล้วก่อน
โอ้อะ เดี๋ยวคอยดู
ไม่หมดเลยอ่ะ
เจ๊เป็นซูเปอร์โกชอนซูเปอร์แมน
อ๋อ ตอนเขาแม่ขาสั่นแล้ว เขาหน้าขาสั่นแล้ว ว่า นี่ทุกคนเวลาเราจะไปไหนมาไหนนะคะ อย่างที่เขาบอกก็คือเรียก Grab อันนี้เรายังอยู่บนกระเช้าอ่ะเราก็กดเรียก Grab เลยไปอย่าไปเมือง ดานัง เพราะว่าถ้าเกิดลงไปแล้วกลัวแบบเดี๋ยวต้องไปนั่งคอยเราก็กดจองก่อนเลย แล้วเมื่อกี้คนขับเขาก็โทรมาบอกว่า อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็คือนัดเวลากัน สะดวกมาก มาถึงพื้นแล้วนะคะ นี่ <laughs> ระหว่างลงกระเช้ามาไอเราก็นึกว่า คือ ลงมาแล้วถึงลานจอดรถเลย แต่ว่าไม่คือเดินเป็นทางยาวๆมาเรื่อยๆ จนมาผ่านสวนเนี่ย แต่สวนใหญ่มากเลยนะ จัดแบบ อลังการอะเนี่ยดูดิ จัดสวยมากอะ แล้วข้างหน้ามีสตาร์บัคด้วย ตอนนี้คนรถเรารออยู่ที่ลานจอดรถ เมื่อกี้มี add ไลน์ส่งมาบอกด้วยอะสตาร์บัค อ๋อ ที่นี่ก็มีของขายนะ ต้องเดินไปอีกทางไหนอีกอะ ทางออกคือทางไหนเอ่ย นี่ตอนนี้เราก็มาถึงที่ข้างล่างแล้วนะคะ
อ่ะลงมาลงมา
จะบอกว่าเราอะเรียก Grab ไปแล้วใช่ไหมรถ Grab ก็คือมาจอดรอเรา แต่ว่าเขาไปจอดรอเราตรงที่โรงแรม แล้วก็พอลงมาปุ๊บไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีรถกลับนะ ยืนแบบว่าเย้ายวนเรามาก เราบอกว่ามีรถแล้วรถแล้วก็แบบ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไร
ใส่เป้
ตัดราคา Grab อีกอะเราเรียก Grab ประมาณ330,000อันนี้ก็บอก300,000 300,000อะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะเกรงใจคนขับ มีการบอกให้เราอะ cancel Grab ด้วยนะ เพื่อให้ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอาวางข้างล่าง
จะบอกว่า ถึงมันจะดูเงียบๆแต่ก็คือ
มาสะพาย
มีรถนะ มีรถกลับ เดี๋ยวรอ Grab มาค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปดานังกัน คนขับเขานั่งรถมารับเรานะคะ
เจ้า
เพราะว่ารถข้างนอกอ่ะเขาไม่ให้ขับเข้ามาข้างใน เราก็เลยต้องนั่งรถกอล์ฟแบบเนี้ย ออกไปข้างนอก แต่ว่าคนขับรถอ่ะ คือเขาก็เข้ามารับข้างในเลยนะ แล้วก็มาส่งที่ลานจอดรถ ไหนเจอรถแล้ว เรียกแก๊ปนะค่ารถก็ ประมาณ330,000ไป
อ่ะเข้าไปนั่งก่อน
โอ้ยร้อนมากเลย นี่เราได้เข้ามานั่งในรถแล้วนะคะ จะบอกว่าอบมากเพราะรถจอดอยู่กลางแดดอะ
Thank you.
โอ้ยคนขับดี มากเลย
Thank you, thank you.
นี่ มีน้ำให้ด้วยมีผ้าเย็นให้ด้วยอะคือบริการดีมากอะ
กำเอิญ
ด
กินน้ำเลย
ี
อ่ะ เธอกินก่อน
กินน้ำเลย เอาผ้าเย็นมาเช็ดหน้าให้ช้อนด้วย
อ่ะ โอเค
ไอเชยเว้ย
เห็นแล้วล่ะว่าหลังรถเขามีกระติกน้ำน้ำแข็งอยู่
อ๋อ ก็เนี่ยที่นี่เขาชอบนิยมแบบเนี้ยแบบบริการอะ
บริการ
เนี่ยมีผ้าเย็นให้ด้วยอะ
อ่ะ
เช็ดให้ช้อนหน่อยเอามา
เอาไป ขอผ้าเย็นหน่อย
เอาผ้าเย็นให้เธอหน่อยป๊าป๊ากำลังแกะให้
เดี๋ยวแล้วเลย